ช่วงที่สองของปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่เกี่ยวเรื่องกับการบริหารการเงินนะครับ การวางแผนการเงิน พอดีวันนี้เราคุณเอเนี่ยโค้ชเอเนี่ยเขาเอาเคสของนายแบงค์คนหนึ่งนะมาคุยให้ฟังว่า เอ๊ะเขาเป็นชายอายุประมาณ ห้าสิบ มีครอบครัวแล้วนะฮะ มีเงินที่ใช้ในการลงทุนอยู่บ้างพอสมควร แล้วก็อยากมาปรึกษาว่า เอ๊ะเขาจะวางแผนชีวิตเขายังไงดี เพราะว่าเขาอีกสักสิบปีเขาก็ต้องเกษียณละ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีลูกสาวที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยละ ภรรยาก็เจอสภาพโควิดมาทำให้ไม่ตกงานละพูดตรงว่าตกงานแล้วนะฮะเขาอ่ะเขาเป็นคนเดียวที่ต้องหาเลี้ยงชีพนะฮะคราวนี้ไอ้ความที่ผมสงสัยอยู่นิดหนึ่งอะโค้ช
อือฮึ ครับ
อายุห้าสิบนะฮะกับคนที่อยู่ในแวดวงการเงินไอ้อยู่ในแวดวงธนาคารเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเขาน่าจะมีความรู้เรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยมากกว่าคนอาชีพอื่น
อือฮึ ครับ
คิดว่านะคิดเพราะโดยโดยโดยลักษณะอาชีพเนี่ยเขาใกล้ใกล้ชิดกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ครับ
นะฮะทำไมเขาถึงเพิ่งจะเดินมาหาโค้ชวันนี้
อืม
ในวัยในวัยห้าสิบเนี่ยฮะ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะ เพราะว่าจริง ๆ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะละเลยในเรื่องที่เป็น เป็นเรื่องใกล้ตัว
ครับ
นะครับ เรื่องของการวางแผนการเงินในปัจจุบันมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
อืม
วันหนึ่งเนี่ยพอใกล้ ๆ เกษียณเนี่ยคนมักจะเริ่มคิด
อืม
บางทีฉุกคิดขึ้นมาเองอะครับว่า เฮ้ย
อืม
ใกล้เกษียณอีก สิบ ปีแล้ว มาดูเงินในบัญชีภรรยาเพิ่งตกงาน
อืม อืม
พอภรรยาตกงานไง
ค่อยค่อยระวังแล้ว
เขาตายแล้ว
ต้อง
ตอนนี้คือเท่ากับว่าเขาต้องหาเงินคนเดียว ในขณะที่ภรรยาเมื่อก่อนก็ภรรยาก็รายได้ต่อปีก็ประมาณล้านกว่าบาทเหมือนกันนะ
อืม โอ้ก็ไม่น้อย
อ่า ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะฮะ
อืม
รวม สอง คนเนี่ยเขาจะต้องมีรายได้อย่างน้อยเนี่ย สองล้านกว่าบาท ก็ตกประมาณเดือนละสักแสนหนึ่งอะ
อืม อ่า
ไอ้ สองแสน ประมาณเนี้ย
ที่จะเก็บไว้เก็บเอามาลงทุนได้อืม
ใช่ เท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยพอภรรยาไม่ได้มีรายได้
อืม
นะครับ เขาก็มีความกังวลแล้วว่า
อืม
ว่า เอ๊ะ อย่างเงี้ยเขาจะไปถึงเป้าหมายไปถึงเรื่องของการเกษียณได้ไหม
อืม
เพราะว่าจะให้ภรรยากลับไปทำงานนะตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับ
แล้วจะเริ่มลงทุนในธุรกิจตัวเองเขาบอกอายุ ห้าสิบ ก็ไม่รู้ว่าจะไปลงทุนเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปทำอะไรก็กลัว
อืม อืมอันนี้
กลัวว่าเกิดล้มขึ้นมาเนี่ย
อ่า
ถ้าเป็นเด็กอายุ ยี่สิบห้า ทำธุรกิจล้มขึ้นมาเนี่ยเขาก็ยังลุกขึ้นมาได้
อ่า
แต่จริงๆเนี่ยเขาก็เลยกลัวว่าถ้าเกิดเขาล้มไปเงินหมดไม่มีรายได้คราวนี้ทำยังไง
อ่าอันนี้หนักเพราะเขายังมีภาระอยู่
เขาก็เลยตระหนักขึ้นมาไงฮะว่า
อืม อืม
อีกแค่สิบปีเองอ่ะก็ต้อง หันมาหานักวางแผนการเงินทั้งๆที่ในขณะที่ตัวเองก็เป็นพนักงานธนาคาร
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ในแผนกที่เป็นเรื่องของสินเชื่อ
ครับ
นะครับ ก็พอมีความรู้บ้าง
อืม
ในเรื่องเนี่ยเขาถึงซื้อกองทุนรวมไงแต่พอไปซื้อกองทุนรวมเนี่ยเขาก็ยังเขาก็ยังกังวลว่าลงทุนในหุ้นมันผันผวนเหลือเกิน
ครับ อืม
กลัวว่าจะขาดทุน กลัวว่าอะไรอย่างนี้
อืม
ก็เลยไม่กล้าลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยง
อืม ครับ
ถ้าสังเกตก็คือเขาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะฮะแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แอล ที เอฟ
อืม
ซึ่งซื้ออันนั้นนะคือส่วนใหญ่จะเป็นของภรรยา
อ่า ไม่ใช่ของเขาเองด้วยอืม
อ่าของเขาก็มีบางส่วน เขาก็เพื่อซื้ออย่างเดียวคือ
อืม
แอล ที เอฟ ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปหักภาษี
เอาไว้หักภาษี
ซึ่งจริงๆเนี่ยคนส่วนใหญ่เวลาซื้อสินค้าทางการเงินที่มีเรื่องเกี่ยวกับภาษีเนี่ยเขาคิดถึงแต่ภาษีนำหน้า
อืม คิดออกแค่นั้นก่อนอืม อืม
เขาไม่ได้คิดถึงไอ้ตัว product นั้นเนี่ยเครื่องมือทางการเงินนั้นๆเนี่ยมันจริงๆแล้วมันไม่ได้เรื่องของภาษีมันเป็นผลพลอยได้นะ
มันไม่ได้ทำหน้าที่เดียว
มันไม่ได้ทำหน้าที่ลดหย่อนภาษีอย่างซื้อ
อืม
แอล ที เอฟ หรือ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยหน้าที่ของเขานะครับ ก็คือว่าลงทุนในกองทุนรวมระยะยาวๆนะฮะเอาเก็บไว้ให้คุณเนี่ยในยามที่คุณไม่มีรายได้
อ่า อืม
ให้ตัวคุณเองนี่แหละยามที่คุณแก่ไม่สามารถจะหาเงินได้แล้ว
อืม
นะฮะในขณะที่อย่างประกันชีวิตเนี่ย
อืม
จริงๆหน้าที่ของเขาก็เป็นเรื่องของ protection เรื่องของการปกป้องความเสี่ยง
อ่า
แต่เวลาเราไปซื้อสินค้าทางการเงินในหมวดประกันเนี่ยเราก็จะซื้อเพราะว่าลดหย่อนภาษีให้ได้ครบแสน
อืม คนขายก็บอกอย่างนั้นด้วย
คนขายก็เอาไปลดหย่อนภาษี เพราะว่าเขาก็เขาจะขายนำก็คือขายนำว่า
<laughs> คนขายก็พยายามจะยุเราบอกว่า อ่า เอามาเกี่ยวหักภาษีนะอ่ามาเป็นหักลดหย่อนได้นะ
คุณคุณเสียภาษีเยอะเนี่ยเออเอาไปซื้อ ถูกต้องโดยที่ก็ไม่ได้วางแผนอะไร
เออ
นะเพราะว่าบางทีลงทุนในประกันแสนหนึ่งนี่มันก็สามารถที่จะใช้แบบถ้าเราลงทุนด้วยวิธีที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
มันได้ประโยชน์มากกว่ามากกว่านั้นอีกเยอะเลย
ครับ อืม
นะฮะ
นี่ฮะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอย่างหนึ่งว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะฮะอย่างเช่นเรื่องการเงินเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะเห็นหรือชัด เห็นรู้ชัดเจน หรือว่าเข้าใจได้ชัดเจนนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การปรึกษาที่ เอ่อ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ อย่าไปมองละเลยว่า เอ้ย เรารู้ดี เราอยู่ในวงการนี้ ทำไมต้องไปถามคนอื่นเขาอีก
ครับ
จริงๆแล้วบางทีของที่มันใกล้ตัวคุณก็มองไม่เห็นนะ
อืม
ของที่อยู่ชิดตัวคุณเนี่ย อย่างขนตาตัวเองเนี่ย ใครเห็นบ้างเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหมไม่เห็นขนตาตัวเอง
ครับ
ทั้งที่มันอยู่ติดกับลูกตาเราเนี่ยแหละนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญ อ่ะ
ครับ
กลับมาที่ดูที่ของคุณแบงเกอร์คนนี้หน่อยว่า
อ่า เราจะวางแผนให้เขายังไง
โค้ชเอวางแผนให้เขายังไง
โอเคปกติเวลาวางแผนทางการเงินเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องวางแผนตามเป้าหมายของคนที่มารับคำปรึกษา
อ่าของที่เขามีอยู่สามระดับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญก็คือถ้าเขามีเป้าหมาย
อืม
นะครับเราก็จะสามารถวางแผนได้แต่ถ้าเขาไม่มีเป้าหมายเลยเนี่ย
ก็ต้อง
เราก็ต้องมานั่ง
ช่วยกันหากัน
ช่วยกันหาเป้าหมายในชีวิตของเขาให้เจอ
อืม
ว่าในชีวิตของเขาเนี่ยมีเป้าหมายอะไรบ้าง
อืม
นะฮะอย่างเคสนี้เอาเป้าหมายระยะสั้นก่อนเขาบอกว่าเขาต้องการวางแผนหลักประกันรายได้ครอบครัว
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเขากังวลเพราะว่าพอภรรยา ขาดรายได้
อา
เขาหาเงินคนเดียวในขณะที่ยังมีลูกสาว
จ้ะ
นะครับ และภรรยาตกงานก็เท่ากับว่าเขาต้องดูแลสองคนนี้
ใช่
นะครับอ่ะมาดูในในเรื่องของวางแผนหลักประกันครอบครัวนะครับรายได้ครอบครัว
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการวางแผนประกันภัยแล้ว
อืม
นะครับอย่างที่ผมเรียนไปว่าปกติเนี่ยถ้าเราวางแผนประกันเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องหาทุนประกันชีวิตที่เหมาะสมให้กับตัวเอง
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะมีทุนประกันเท่าไหร่นะเพราะหัวใจสำคัญของการทำประกันก็คือทุนประกันชีวิต
ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าเอาไปลดหย่อนภาษีนะ
อืม
นะฮะมันคือเรื่องของการปกป้องความเสี่ยงซึ่งถ้ายิ่งคุณเป็นเสาหลักครอบครัวเนี่ย
อืม
คุณยิ่งต้องคำนึงในเรื่องนี้
ครับ
วิธีคิดผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าวันนี้ภาระรับผิดชอบทางด้านการเงินต่อครอบครัวของเราเนี่ย
อืม
เดือนหนึ่งเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่
ปีละเท่าไรอืม
แล้วเราต้องมาดูจำนวนปีที่เราต้องการคุ้มครองภาระนี้นะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งปัจจุปกติเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเราควรจะการเงินเอาไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี
อืม
สำหรับไอ้ภาระที่เรารับผิดชอบต่อครอบครัว
ครับ
อันนี้คือในกรณีที่สามีภรรยาทำงานอยู่ด้วยกันนะ
อืม
ก็คือสมมุติคนหนึ่ง หายไป
อืม
เกิดเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นในชีวิต
อา
เช่นเสียชีวิตก่อนเวลาอันควรแบบนี้เท่ากับว่าเหลือคนเดียวที่จะหาเงินอย่างน้อยๆก็ต้องให้เขาตั้งหลักห้าปีอะ
อืม อา
นะฮะเพื่อที่จะกลับมามีรายได้เท่าเดิมที่เคยอยู่พร้อมกันสองท่าน
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นเสาหลักครอบครัวนะฮะก็ต้อง
ยาวกว่านั้นอีก
ยาวกว่านั้นก็คือจนกว่าลูกคนเล็กเนี่ยจะเรียนจบปริญญาตรี
อืม ครับ
นะครับ อย่างเคสนี้นะครับอีกเจ็ดปีลูกจะเรียนจบ
อา เพราะเขาเรียนปริญญาตรี ปริญญาโทรวมกัน
ใช่แล้วก็ตอนนี้อยู่ม
อืม
หก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเจ็ดปีเนี้ยนะครับ ภาระรับผิดชอบทางด้านการเงินต่อครอบครัวเนี่ยปีละ เก้าแสน บาท
อืม
นะครับหรือเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ครับ
ความคุ้มครองต้องการเจ็ดปีเท่ากับหกล้านสาม
อืม
เราก็ต้องมาดูว่าเรายังมีหนี้สินอะไรที่เป็นภาระอีกไหม
อา
เรื่องของการศึกษาบุตรในช่วงปริญญาตรีปริญญาโทบางคนให้เรียนต่างประเทศไงก็ต้องใช้เงินเยอะหน่อย
ครับ อืม
นะครับหนี้สินเนี่ยมีอยู่ล้านแปดนะครับการศึกษาบุตรเนี่ย
อืม
ถ้าเรียนตรีในประเทศเป็นภาคภาษาอังกฤษแล้วก็โทในประเทศที่เป็นภาคภาษาอังกฤษเนี่ยค่าใช้จ่ายถ้าเรียนวันนี้เลยเนี่ยตกปีละ
อืม
สองแสน แต่กว่าน้องจะเข้าเรียนปตรีนะครับไอ้ปโทก็อีกห้าปีป
ครับ
ตรีเนี่ยปีหน้าเท่ากับว่าปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อแทบจะไม่มีเรื่องของเงินเฟ้อการศึกษา
อายังไม่ต้องคิด อา
ก็ไม่ต้องคิดตรงนั้นแต่ว่าปโทเนี่ยจะต้องมีเรื่องของเงินเฟ้อประมาณหกเปอร์เซ็นต์
ต้องเผื่อไว้แล้วอืม
ต่อปี
ครับ
ถ้าเรียนทั้งหมดหกปีน้องจะจ่ายเงินนะครับค่าการศึกษาอยู่ที่ประมาณล้านสี่
อืม
นะครับก็เอาตัวนี้ไปรวมด้วยเท่ากับว่าเงินที่ครอบครัวต้องการทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบล้านครับ
อา ครับ
ในขณะที่ตัวเองเนี่ยมีเงินเตรียมไว้แล้วอยู่ประมาณแปดล้าน
อืม
กว่าบาทนะฮะแล้วก็มีทุนประกันชีวิตของ พนักงานธนาคารที่เขามีประกันแบบ
อ๋อ ประกันหมู่
ประกันกลุ่มไว้นะฮะ
อืมอืม
ได้อีก สี่แสน เท่ากับว่าเขาเตรียมไว้แล้วนะครับประมาณ เก้า ล้านบาท
อืม
เขาขาด ความคุ้มครองอยู่ประมาณสองประมาณล้านหนึ่ง
ครับ
อ่าเพราะว่าเขาเตรียมไว้เก้าแต่ว่าครอบครัวต้องการสิบ
อืม
เท่ากับว่าทุนประกันชีวิตเนี่ยก็คือถ้าจะทำก็คือทำที่หนึ่งล้าน
อืม
อ่าอันนี้ในเรื่องแรกผ่านไป ถัดมาในเรื่องที่สองเนี่ยนะครับต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออม
ครับ
เพิ่มมูลค่าเงินออมยังไงบ้างนะครับขั้นแรกถ้าเพิ่มมูลค่าเงินออมเราก็ต้องมาดูเรื่องของพฤติกรรมการใช้จ่ายของเราก่อน ว่ามีตรงไหนเนี่ยที่เราสามารถที่จะไปลดละเลิกบางอย่างได้ไหม
อืม
นะครับอย่างเช่น ค่า สมมุติถ้าเราไปปาร์ตี้สังสรรค์ท่องเที่ยวพวกนี้มันสามารถที่จะไม่ไปได้ไง
อ่า อืม
แต่ว่าถ้าเป็นค่าใช้จ่ายเช่นผ่อนบ้านค่าส่วนกลางบ้านประกันต่างๆค่าเทอมค่าเดินทางค่าน้ำไฟ
ค่าน้ำมันค่าเดินทาง อืม
พวกนี้ยังไงยังไงมันก็ลดยาก
ครับ
นะฮะ มาดูในเคสเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาตึงมากหมดแล้วไม่รู้จะลดทางไหนแล้ว
อืม อืม
เพราะรายจ่ายจำเป็นเนี่ยมันลดไม่ได้นะฮะรายจ่ายผันแปรเนี่ยน้ำไฟเดือนละ
อืม
สี่พันห้าร้อย ก็ปกติ
ครับ
ค่าใช้จ่ายส่วนตัวสองคนกับภรรยาเนี่ยรวม
สองหมื่นเนี่ย
รวมกินรวมนู่นนี่นะ สองหมื่น ก็ตกคนละหมื่นเองนะก็ถือว่าน้อยนะ
ก็ไม่เยอะไม่เยอะ น้อยมากเลยอืม
ค่าเดินทางน้ำมันทางด่วนเนี่ย ห้าพัน บาทก็ปกติใช้จ่ายลูกก็เดือนละ
อืม
แปดพัน ลูกก็ต้องกินต้องใช้
อืม
ฉะนั้นเขาบอกว่าเขาลดอะไรไม่ได้เลย
อืม
ก็ไม่ได้ว่ากัน
เพราะนี่ไม่มีรายจ่ายไปท่องเที่ยวด้วยนะ
ไม่มีฮะเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็ไม่เที่ยว
เออ เขาสมถะมากเลย
ฮะ
อืม
ใช่ใช่ค่อนข้างจะสมถะพอสมควร
อืม
ฉะนั้นเนี่ยพอลดรายจ่ายไม่ได้นะครับรายได้ก็เพิ่มยากเพราะว่าเขาก็บอกว่า
ก็แค่เนี้ยเงินเดือนอ่ะ
เงินเดือนในเท่านี้
อ่ามนุษย์เงินเดือนอ่ะอืม
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูว่าไอ้เงินเดิมที่มีอยู่แปดล้านห้าที่อยู่ในสินทรัพย์สภาพคล่องถึง
อ่าในในรูปแบบต่างๆอืม
ถึงเกือบหกล้าน
อืม
แล้วก็ในสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยแค่สองล้านกว่าบาทไอ้ตรงเนี้ยเราจะต้องปรับพอร์ตการลงทุนหรือว่าเขาเรียกว่าการเพิ่มมูลค่าเงินออมที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน
อืม อ่า
ตอนแรกเนี่ยสัดส่วนของเงินเก็บเงินออมของเขาในการลงทุนเนี่ยอยู่ในรูปแบบของเงินสดกับตราสารหนี้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยู่ในหุ้นเนี่ยแค่ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะระยะเวลาการลงทุนของเขาได้อีกสิบปีเพราะว่าเขาเพิ่งอายุห้าสิบ
ครับ
กว่าจะเกษียณก็คือตอนอายุหกสิบ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมจะปรับพอร์ตการลงทุนของเขาใหม่เป็นดังนี้ก็คือให้เก็บเงินนะฮะในตราสารหนี้หรือว่าเงินสดรวมกันเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ลงทุนใน property fund ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ลงทุนใน equity fund หรือว่าลงทุนในตราสารทุนนะฮะหรือว่าหุ้นนี่แหละ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แล้วก็ต้องมากันวางแผนเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเอาไว้
อ่า
นะฮะไอ้เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยคือเราต้องถอนง่ายๆ
ใช่
นะฮะแล้วแล้วมันจะต้องหลักการก็คือถอนง่ายแล้วต้องรักษาเงินต้น
อืม
ฉะนั้นก็ไม่มีอะไร
ดีไปกว่า
มากไปสักกว่าเงินฝากธนาคาร หรือก็ลงทุนในพวก
อา
Money Market Fund
ครับ
นะครับสองอย่างเนี่ยสามารถลงทุนผสมกันได้
อืม
เขานะครับใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน
อืม
นะฮะแล้วช่วงโควิดเนี่ยแน่นอนเราอาจจะต้องกันเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินไว้มากหน่อย
อืม
ปกติเนี่ยควรจะกันไว้ สามถึงหก เท่าของของเดือนก็พอของค่าใช้จ่ายต่อเดือน
ครับ
แต่ในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะขยับขึ้นมาเป็น หกถึงสิบสอง เท่า
อืม
มนุษย์เงินเดือนก็อาจจะลงทุนอาจจะกันไว้ หก เท่า พวกฟรีแลนซ์ก็ปีนึงนะฮะ
อาเยอะหน่อยอะอืม
เยอะหน่อย อย่างเคสเนี้ยนะฮะควรจะการเงินเอาไว้ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น
อืม
เท่ากับว่าเป็นค่าใช้จ่าย หก เดือน
ครับ
สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยก็จะอยู่ในออมทรัพย์ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน
อืม
อยู่ใน Money Market Fund ก็ สองแสนสองหมื่นห้าพัน
อาเท่าๆกันอืม
นะฮะเท่ากันไอ้ก้อน สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อา
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาเงินที่เหลืออยู่อีกประมาณห้า
ที่เหลืออา
ล้านที่อยู่ในในสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ยขยับมันไปตามตาม
ขยับใหม่ อืม
asset allocation ที่เราจัดไว้เมื่อกี้
อาสี่สิบ สามสิบ ยี่สิบอืม
นะฮะ อ่ะสลากออมสินเนี่ยแน่นอนยังทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ายังไม่ถึงกำหนด
อืมยังไม่ครบกำหนดอืม
นะครับ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับประมาณล้านสองก็ยังคงอยู่ไว้
ครับ
พันธบัตรรัฐบาลที่จะครบนะครับในเดือนมิถุนาปีหกห้าเนี่ย
อืมปีหน้า
ก็ยังคงอยู่
อาต้องอยู่ไปก่อน
แต่ก้อนเนี้ยผมกันเอาไว้สำหรับเงินให้ลูกเรียนปตรี
อืม
เพราะว่าสี่ปีเพราะว่าปีหน้าต้องเรียนนะแล้วก็พันธบัตรครบพอดีในช่วงที่เปิดเรียน
ใช่ อืม
แล้วก็การเงินเก็บไว้ใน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 พวกตราสารหนี้เอาไว้
ครับ
เพราะว่าจะต้องดึงมาใช้ทุกปีเป็นค่าการศึกษาลูกปีละประมาณ สองแสน กว่าบาท
อืม
ถูกไหมฮะค่าค่าเรียนประมาณ สองแสน ละต่อปีแล้วมีค่าใช้จ่ายจิปาถะ
อืม
ก็เลยกันไว้สี่ปีเนี้ยล้านหนึ่ง
อืม
นะครับส่วนการศึกษาปโทเนี่ยผมก็ดึงเงินมาส่วนหนึ่งนะฮะให้ไปลงทุนใน property fund
อา
ประมาณ สี่แสน
อันนี้ยาวหน่อย
อันนี้เนื่องจากว่าปโทเนี่ยอีกห้าปีกว่าจะเรียน
อีกห้าปีอา
แล้วใช้เงินสองปีที่เรียนโทประมาณ ห้าแสน บาท
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามันจะมีเงินเฟ้อการศึกษาอยู่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นก็ต้องลงทุนอะไรที่มันเท่ากับเงินเฟ้อการศึกษา
อืม ครับ
ก็เลยเลือกลงทุนใน property fund นะฮะผลตอบแทน
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ เท่ากันพอถึงเวลาอีกห้าปีเงิน สี่แสน กลายเป็น ห้าแสน
อืม
เอาไปจ่ายปโท
ครับ
เท่ากับว่าเราดึงเงินที่เขาจะเตรียมเกษียณเนี่ยออกมาประมาณล้านสี่
ครับ
นะฮะอันนี้สำหรับการศึกษาลูก
อืม
แล้วเงินที่เขาเก็บจะเหลืออยู่ประมาณหกล้านแปด หกล้านเก้า
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยจะกันไว้เป็น เงินที่สำหรับการเกษียณ
อืม
นะฮะก็จะให้ไปลงทุนอยู่ในไอ้พวก แอล ที เอฟ ก็ลงทุนเหมือนเดิมนะก็จะให้ไปลงทุนในตราสารหนี้เพิ่มนะฮะเป็นอีก สี่แสนห้าหมื่น
อืม
อันนี้สำหรับก๊อกสองถ้าเกิดว่าเงินสภาพคล่องที่กันไว้หกเดือน ของค่าใช้จ่ายเนี่ยเกิดมันหมดสมมุติว่าเกิดเขาตกงานแล้วกัน
อา
เขาก็อยู่ได้อีก อีกหกเดือนเท่ากับปีหนึ่งอะ
อืม
ในการหางานใหม่หรือหาธุรกิจใหม่ที่จะทำ
ครับ
แล้วก็ไปลงทุนใน property fund ประมาณสองล้านหนึ่ง
อืม
นะฮะเหลืออีกสองล้านหนึ่งก็ลงทุนใน equity fund
อืม
นะฮะก็คือสัดส่วนอย่างที่บอกก็คือ สี่สิบ สามสิบ สามสิบ อ่า สุดท้ายเนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยนะฮะ จะได้เพิ่มขึ้นจากเดิม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์
เอาสามตัวนี้รวมกัน
ใช่เมื่อเมื่อ
สี่สิบสามสิบสามสิบเนี่ยอืม
ใช่ใช่สี่สิบ สามสิบ สามสิบเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ย พอร์ตการลงทุนจาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เฉลี่ยมา จะมาเป็นห้าเปอร์เซ็นต์
กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มมาประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชนะเงินเฟ้อที่
ครับ แน่ๆ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะอ่ะมาดูกันต่อว่าถ้าเราปรับพอร์ตการลงทุนแบบนี้เงินเดิมที่เขามีอยู่นะครับ ตอนนี้เขาต้องดึงกันไว้สำหรับค่าการเรียนของลูกล้านสี่เท่ากับเขาเหลือเงินจริงๆอ่ะประมาณหกล้านเก้า
ครับ อืม
สำหรับไว้ใช้จ่ายยามเกษียณ
อืม
ไอ้หกล้านเก้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูว่าหลังเกษียณเนี่ยถ้าเราลงทุนต่อได้ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย เราจะต้องเตรียมเงินไว้สิบสามล้าน
อืม
ในขณะที่ถ้าหลังเกษียณหาผลตอบแทนได้น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้น ก่อนเบรกเนี่ยเขาได้ หนึ่งจุดเจ็ด ถูกไหมเขาต้องเตรียมเงินไว้ประมาณยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบ ล้าน
อืม
แต่อันนี้ถ้าหลังเกษียณหาผลตอบแทนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วดึงเงินมาใช้นะฮะทุกเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาทเป็นเวลาสามสิบปีเขาเตรียมเงินไว้สิบสามล้านพอ
อืม
สิบสามล้านวันนี้เขามีประมาณหกล้านเก้า
อืม
ด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบปีเงินหกล้านเก้าจะกลายเป็น สิบเอ็ดล้านสองแสน
อ๋อ
ก็เพิ่มมาเกือบเท่านะ
หาอีกนิดหน่อย หาอีกนิดหน่อย
ขาดอีกประมาณล้านแปด
อืม
ล้านแปดเนี่ยมีเวลาสิบปีในการหานะฮะ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไงผมก็มองว่าเขาอาจจะลงทุนในพวก Provident Fund เขาต้องหักอยู่แล้วไอ้ Provident Fund นั่นแหละก็คือเก็บเอาไว้
อืม ไว้ใช้ตอนนู้น
ยามที่ไว้ใช้ตามเกษียณ
อืม
พอร์ตการลงทุนใหม่เนี่ยผมจะให้ลงทุนอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผลตอบแทนคาดหวัง
ครับ
นะฮะเขาจะใช้เงินต่อปีเนี่ยประมาณปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน
อืม
ตอนแรกต้องเก็บให้ได้ ปีละล้าน
อืม
ถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเก็บเงินไว้ที่เดิมลงทุนแบบเดิมแล้วเงินใหม่ที่เข้ามาทุกปีเป็นเวลาอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยที่เขาเก็บได้เดือนละสอง
อืม
สองหมื่นเนี่ยหรือปีละ สองแสนสี่ เนี่ย เขาต้องลงทุนตรงนั้นเนี่ยให้ได้ล้านหนึ่งซึ่งมันทำไม่ได้
อืม อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่ารายได้เขาก็ล้านล้านกับอีกหนึ่งหนึ่งแสน
มันอยู่แค่นี้แหละ
ใช่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปรับพอร์ตการลงทุนใหม่เห็นไหมฮะปรับผลตอบแทนนะฮะเงินใหม่ที่เข้ามา
อืม อืม
เราก็ใช้เงินลงทุนน้อยลง
ครับ
ทีนี้มาดูต่อว่าไอ้แสนสามห้าหมื่นต่อปีเนี่ยที่จะต้องเก็บให้ได้เพื่อการเกษียณเนี่ย
อืม
จะใช้เครื่องมือทางการเงินตัวไหนบ้าง
อะไรดี
นะครับ
อืม
เขาเหลือเงินเนี่ยจริงๆอยู่ประมาณ สองแสนสี่
อืม
ต่อปี
หักหักนู่นหักนี่ไปแล้วนะอืม
หักนู่นหักนี่ ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเลือกลงทุน ในเครื่องมือที่ได้สองเด้งก็คือได้ทั้งลงทุนใน การเกษียณสำหรับเกษียณ
อ่า
และยังได้สิทธิ์ทางภาษีด้วย
อ่า
ก็คือผมจะใช้ อาร์ เอ็ม เอฟ เข้ามาช่วย
อืม
นะครับเพราะว่าภาษีเนี่ยมันก็ยังสามารถมีช่องที่จะลดภาษีได้อีก
อืม
เมื่อก่อนเขาเสียภาษีประมาณเกือบเกือบ สี่หมื่น บาทต่อปี
ครับ
นะครับผมจะลดลงตรงนั้นเพื่อจะเอาเงินมาเก็บ
เงินไปใช้อย่างอื่นไป
เพื่อเอามาเก็บให้ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
นะฮะอ่ะ Provident Fund ยังหักเหมือนเดิมนะเดือนละ สี่ พันแปดร้อย ปีหนึ่งประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน นะฮะ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยผมให้ลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น
ครับ
เดือนละ หกพันห้าร้อย
อืม
นะฮะเมื่อไปรวมพอร์ตเดียวกันกับเมื่อไปรวมกับพอร์ตที่อยู่ใน Provident Fund เนี่ย
ที่ที่อยู่แล้วอืม
นะครับเงินเขาจะได้ทั้งหมดรวมต่อปีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน พอดีเป๊ะเลย
อืม
แต่ว่าเดี๋ยว Provident Fund เขาจะถูกหักเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเงินเดือนเขาจะต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ประมาณสัก
ก็ตรงนั้นก็เป็น extra ไปสำหรับเงินที่มันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยสองก้อนเนี้ย Provident Fund กับ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ลงทุนในหุ้นเนี่ย Provident Fund เนี่ยผลตอบแทนเฉลี่ยก็ยังให้ลงทุนในพอร์ตกลางความเสี่ยงกลางของบริษัท
อืม
อยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ส่วน Equity Fund เนี่ยที่ลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
พอร์ตเนี้ยจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ถูกไหมครับเพราะเมื่อกี้เราคำนวณมาแล้วว่าเขาต้องใช้เงินเท่านี้กับผลตอบแทนประมาณเท่านี้ในเวลา
ใช่ ประมาณนั้นอืม
สิบ ปี
ครับ
เงินเขาจะเหลืออีกสองอ่าแสนสองนะครับแสนสองเนี่ยผมก็เลยให้เขาลงทุนนะฮะในเครื่องมือทางการเงินที่เรียกว่า Unit Link อันนี้ได้ทุนประกันประมาณล้านหนึ่ง
อ๋อ อืม
แล้วก็ปกป้องความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพระยะยาวให้เขาด้วย
อ่าอันนั้นก็จะไปสอดคล้องกับที่ที่ที่เตรียมไว้อ่า
ที่เขาต้องการ ถ้ากับว่าใช้เงินหมดแล้ว
อืม
นะครับก็ไปตอบโจทย์เป้าหมายเขาหมดเช่นกัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวางแผนหลักประกันครอบครัวรายได้ครอบครัวก็ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า
ครับ
Unit Link ไปแล้ว
เราเพิ่มมูลค่าให้แล้ว
เพิ่มมูลค่าเงินออมวางแผนภาษีเนี่ยใช้เหมือนกันถูกไหมวางแผนเงินบริหารสำรองฉุกเฉินเนี่ยก็ได้วางแผนไปแล้ว
อ่า ครับ
เปลี่ยนรถยนต์ใหม่อ่ะคราวนี้มาดูว่าไอ้เปลี่ยนรถยนต์ใหม่เนี่ยจะวางแผนยังไงเปลี่ยนรถยนต์ใหม่นะครับเนื่องจากว่าเขาจะเปลี่ยนอีกห้าปีข้างหน้า
อ่า อ่า
นะครับอีกห้า
พอลูกจบแล้ว อืม
อีกห้าปีใช่
อืม
ทีนี้อีกห้าปีก็คือว่าลูกเนี่ยเดี๋ยวพอปีหน้าเราเตรียมเงินไว้แล้วเพราะตอนนี้มหก
เข้ามหาลัยแล้ว อ่า
เงินมหาลัยเนี่ยผมกันไว้แล้วล้านสี่ถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยไอรายจ่ายที่จะเป็นค่าการศึกษาลูกปีละ
ใช่
แปดหมื่น เนี่ยมันจะหายไป
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะให้เขาเก็บนะฮะปีละ
เข้าอันนี้อืม
ตอนนี้ แปดหมื่น ต่อปีเป็นเวลาห้าปีนะครับแล้วลงทุนลงทุนได้ผลตอบแทนประมาณ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะก็อาจจะเป็นพอร์ตพวก property fund ผสมกับพวกหุ้นบ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ตรงเนี้ยเขาจะมีเงินนะครับในวันที่เขาซื้อรถเนี่ยประมาณ สี่แสนห้าหมื่นในอีกห้าปีข้างหน้า
อืม ครับ
ก็เอาไอ้ สี่แสนห้าหมื่น เนี่ยมาดาว
อืม
เขาต้องการซื้อรถ แปดแสน เท่ากับเขาจัดไฟแนนซ์ สามแสนห้าหมื่น
อืม
สามแสนห้าหมื่น เนี่ยถ้าผ่อนห้าปีเนี่ยตกเดือนละ หกพันห้าร้อย
อืม
หกพันห้าร้อย ก็คือ แปดหมื่น เหมือนกัน
อืม
ก็คือไอ้เงิน แปดหมื่น ที่ไม่ต้องจ่ายให้ค่าเล่าเรียนลูกเนี่ยก็คือเอามาเอามาเอามาดาวรถถูกไหมฮะ
ก็เอามาเอามาเคลียร์เรื่องรถ ครับ
ดาวรถเสร็จก็เอามาเก็บไว้เป็นค่าผ่อน
อืม
เพราะว่าเราเตรียมค่าการศึกษาลูกไว้หมดแล้ว
เอาแยกไปแล้วเอาแยกไปแล้วอืม
แยกไปแล้วนะฮะตรงเรื่องของค่าการศึกษาลูกเนี่ยจบ
อืม อืม
ส่วนค่าใช้จ่ายหลังเกษียณที่ต้องการใช้เดือนละ สามหมื่นห้าพัน นะฮะณวันที่เขาเกษียณจริงๆต้องเตรียมไว้ถึง ห้าหมื่น
ห้าหมื่นครับ
นะครับก็ตอบโจทย์ด้วยเงินเดิมที่มีอยู่ไอ้หกล้านเก้าแล้วปรับผลตอบแทนนะฮะปรับพอร์ตการลงทุนเป็นตราสารหนี้
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Property Fund สามสิบเปอร์เซ็นต์ Equity Fund สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พอร์ตนี้เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้เงินที่เตรียมไว้เพื่อการเกษียณหกล้านเก้าจะกลายเป็น
อืม
สิบเอ็ดล้านสอง ถ้าหลังเกษียณยังลงทุนต่อด้วยผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเขาเตรียมเงินตอนอายุหกสิบนะฮะสิบสามล้านเขาอยู่ได้ไปอีกสามสิบปีโดยที่ดึงเงินมาใช้ปีละ หกแสน บวกเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ทุกปี
อันนี้บวกไปแล้ว อืม
นะครับแล้วเขาแต่เขาต้องลงทุนเพิ่มนะฮะแสนสามหมื่นห้าพันก็ใช้
อืม
Provident Fund ที่เขาลงอยู่แล้วนะฮะตกเดือนละประมาณ
อ่า
ห้าพัน แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะเดือนละอีก หกพันห้าร้อย
อ่า
เมื่อรวมของตัวเนี้ยได้แสนสามหมื่นห้าพันพอดีเลย
เมื่อครบอายุของมันก็เอาไปต่ออืม
ใช่เมื่อครบถึงหกสิบจริงๆแล้ว อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะฮะถ้าลงตอนอายุห้าสิบเนี่ย พอถึงห้าสิบห้าจริงๆถอนได้เพราะว่าเขาลงมาไม่น้อยกว่าห้าปีและอายุครบห้าสิบห้าพอดีแต่เนื่องจากว่า
อืม
เขาก็ยังทำงานอยู่
แล้วไม่มีความจำเป็น
ฉะนั้นเนี่ย หนึ่งคือยังไม่มีความจำเป็นเพราะว่าเขาควรจะต้องเก็บเงินก้อนนี้ไว้เพื่อการเกษียณ
อ่าเพราะอีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยหกสิบ
และอีกถ้าเขาดึงมาใช้เท่ากับว่าตอนห้าหกเขายังต้องลดหย่อนภาษีอยู่ดีอ่ะ
อ่า
เขาก็ยังต้องลงทุนตรงนี้อยู่ดีก็เลยให้ลงทุนต่อไปถึงอายุห้าสิบห้าทีนี้มีคำถามที่แบบว่าถามผมเข้ามาในเรื่องของ
ใช่
อาร์ เอ็ม เอฟ บางคนเนี่ย <coughs> ซื้อนะฮะ ซื้อไปแล้ว
อืม
พอเริ่มซื้อไปแล้ว เงื่อนไขคือว่าต้องซื้อติดต่อกันทุกปีฟันหลอได้หนึ่งครั้ง
อ่า
เท่ากับว่าคือจำไม่ง่ายคือซื้อปีเว้นปีอ่ะ
อืม
แต่อย่างน้อยๆก็ต้องซื้อนะฮะขั้นต่ำ ห้าพัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยบางคนลืมไง บางทีโบ
อืม
หรือบางทีโบเสร็จตายแล้วไม่ซื้อเลยแล้วกัน
เอาเลิกเลย
เลิกเลยมันปัญหามันจะเกิดก็คือว่ามันจะมีเข้ากับคุณผิดเงื่อนไขเวลาผิดเงื่อนไขคุณจะต้องคืนภาษีที่คุณได้ย้อนหลังอ่ะ
อ่า อันนี้ละซวยแหละ
อ่าถ้าเกิดคุณไม่คืนคือคุณต้องคืนภายในเดือนมีนาปีหน้าด้วยนะ
อ่า
แล้วถ้าคุณไม่คืนนะครับถ้าเขารู้คุณก็ต้องเสีย ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม ก็เสียค่าปรับแหละ
ต่อเดือนไม่ใช่ต่อปี
อืม
สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะ
ไม่ไหวอ่ะอืม
อืมอันนี้ก็ต้องต้องต้องฝากว่า
ต้องระลึกต้องระลึกตลอด
ถ้าลงทุนในกองทุนรวมที่ใช้สิทธิ์ทางภาษีนะฮะ
อืม อ่า
อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยต้องซื้อติดต่อกัน
ก็
ทุกปี
give and take อะคุณ
อ่าใช่
คุณได้ประโยชน์ทางภาษีคุณก็ต้องจ่าย
มันก็เหมือนกับว่าบางคนบางคนไม่อยากลงทุนตรงนี้เพราะว่ารู้สึกว่าโอ้โหมันยาวมากอีกกว่าจะได้ใช้เงินก้อนนี้ห้าสิบห้าแต่ผมอยากจะบอกว่ามันจะต้องมี
อืม อืม
safe safe หนึ่ง นะฮะที่คุณเก็บเงินไว้แล้วคุณห้ามเปิด
อืม
เปิดได้ก็เฉพาะตอนที่คุณเกษียณ
อืม
แล้วคุณไม่มีรายได้แล้วคุณเปิดมาใช้
ครับ
อ่า
อืม
ไม่งั้นเนี่ยถ้ามันอยู่ใน safe เดียวกันหมดนะ
อืม
คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น
ใช่
ความอยากความต้องการจะซื้อนู่นนี่มันมาตลอด
ไม่แต่ แต่คุณคนนี้เขาท่าทางเขาน่าจะวางแผนการเงินได้ไม่ยาก
ครับ
เพราะว่าหนี้สินเขาน้อย
ครับ
นะฮะ มีแค่บ้านอย่างเดียว
อืม
ภาระเขาถ้าถามว่ามีก็ไม่ได้มากมายจนกระทั่งเป็น เป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
ก็เป็นเรื่องของ คนที่เริ่มคิดได้แม้ว่าจะอายุห้าสิบแต่คิดได้แล้วนะฮะแล้วก็เพียงแต่พอมีทรัพย์สินตัวเองอยู่บ้างมีเงินทุนลงทุนอะไรของตัวเองอยู่บ้างแค่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนเปลี่ยนวิธีให้มันหน่อยเขาก็สามารถจะดำรงชีวิตของเขาได้จนถึงอายุเกษียณ
อืม ครับ ครับ
พร้อมๆกับมีหลักประกันว่าในอนาคตของเขาเมื่อหลังเกษียณไปแล้วเนี่ยมีเงินใช้
ครับ
นะฮะก็นับว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้ถ้าฟังในรายการของเราแล้วบางครั้งมันจะเร็วไปมันอาจจะไม่เข้าใจอะไรกันไปคุยกับโค้ชได้ที่ไหน
ก็ inbox เข้ามาในแฟนเพจผมก็ได้นะครับใน Facebook นะฮะ
ครับ
ชื่อธนาทร
ครับ
คล่องการเขียน ทอทง นอหนูสระอา ทอทหาร รอเรือ
ครับคล่องการเขียนนะฮะไลน์เข้าเอ่อเฟซเข้าไปคุยนะฮะไปนัดหมายกันเผื่ออาจจะมีข้อมูลหรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะฮะ
แล้วก็คล่องการเขียนครับ ครับ ครับ ครับ
อะไรที่สงสัยอะไรถามกันได้คุยกันได้
ครับ
นะฮะหรืออยากจะใช้บริการก็นัดหมายกัน
ครับ
นะครับวันนี้ก็ได้กับได้เวลาสมควรแล้ว
ครับ
นะฮะเราก็คงจะต้องขออนุญาตปิดรายการเราแล้วก็พบกันใหม่ในศุกร์หน้านะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.